สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ และอาจารย์ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ Super Thanks ที่ทุกๆคนให้มานะ เงินส่วนหนึ่งนะคะ อาจารย์นำไปทำบุญด้วยนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะ เรามีทั้งวอลเปเปอร์เสริมดวงและของมงคลต่างๆนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำว่าให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ และพิเศษค่ะ ใครที่ทักเข้ามาในตอนนี้นะคะ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์ 199 บาทฟรีกันไปเลยค่ะ และนี่คือดวงของครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะ เรามาฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คนที่เกิดลัคนาราศีธนูนะคะ หรือว่าคนที่เกิดราศีธนูนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ แต่ใครที่รู้ลัคนานะคะ ดูตามลัคนาก็จะแม่นยำกว่านั่นเองนะ มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลย การงานจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ งานนะคะให้ระวังเรื่องการสื่อสาร การสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะ จะทำให้งานของคุณเนี่ยมีปัญหานะ และส่งผลให้งานที่ทำอยู่เนี่ยล่าช้าเข้าไปอีกนะคะ มีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องงานทำให้ทุกๆอย่างนะคะ ต่อให้มีอุปสรรคนะคะ ก็จะสำเร็จลุร่วงผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ และงานที่อยู่ในมือนะ มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าขยับขยายนะคะ ใครที่ทำงานส่วนตัวหรือว่าเป็นเซลล์นะ ลูกค้าเข้ามารองรับ support ดีมากๆเลยค่ะ คุณมีความเชี่ยวชาญและเก่งกาจในงานที่ทำอยู่มากๆอยู่แล้วนะคะ งานของคุณสำเร็จแน่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหน้า หรือผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ การเงินนะคะ หมุนเงินได้คล่องนะ ส่วนใหญ่จะหมดเงินไปกับเรื่องของบ้าน การดูแลครอบครัว หรือซื้อความสุขกินเที่ยวให้ตัวเองนะคะ คุณเนี่ยไม่ลำบากแน่นอนในครึ่งเดือนหลังนี้นะ มีเงินมีทุนสำรองประคับประคองค่าใช้จ่ายต่างๆไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ ให้ตัดสินใจให้ดีก่อนนะ ที่จะใช้จ่ายอะไร เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่เก็บเงินสำรองไว้เลยเนี่ย ยามฉุกเฉินนะคะ หรือว่าทำธุรกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย มันก็จะทำให้คุณนะลำบากนะ ต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับเส้นผม หนังศีรษะนะคะ แล้วก็อาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะ มีเกี่ยวกับ เอ็นข้อมืออักเสบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ และความเครียดสะสมนะ รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับกระสับกระส่ายเนาะ เนี่ยระวังเรื่องกล้ามเนื้อให้มากๆเลยนะ ต้องลองผ่อนคลายยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะคะ แต่สุขภาพโดยรวมอย่างอื่นแข็งแรงดีไม่น่าเป็นห่วงค่ะ ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าค่ะ ความรักของคนโสดนะคะ มาดูซิว่าในครึ่งเดือนหลังนี้คนโสดจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณใช้ชีวิตอิสระชมนกชมไม้ตามวิถีของคนโสดมาพักใหญ่ๆแล้วนะ ดูเหมือนกับว่าคุณยังไม่อยากเอาใจตัวเองไปผูกไว้กับใครเลยซะทีเดียวเนาะ ให้หันมาทุ่มเทใส่ใจดูแลตัวเองดีกว่านะคะ คนที่ใช่จะมาในจังหวะที่ใช่นั่นเองนะ เมื่อถึงเวลาหรือโชคชะตา ที่ใช่นะคะ จะโดนบันดาลให้เจอหนทางแห่งรัก และมีวี่แววว่าในปีหน้านะคะ จะมีเกณฑ์ได้สละโสดด้วยนะเนี่ยคนโสดนะ ต่อไปความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่คือคนที่คบกันเกิน 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ให้ดูในสถานะคนมีคู่นะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ มีแฟนแต่รู้สึกกับเหงานะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีเวลามาดูแลใส่ใจเขาเลยนะ ทั้งๆที่คุณทั้งสองคนเนี่ยคอย support คอยสนับสนุนกันอยู่แล้วนะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาสวีทหวาน มีความเข้าใจกันก็จริง แต่ถ้าเกิดเราไม่สวีทหวานกันบ้างเลยเนี่ย มันเหมือนกับว่าร่างกายเราขาดน้ำตาลนะเนาะ ต้องเติมหวานซะบ้างนะคะ ชีวิตรักยังมีอะไรที่แปลกใหม่ให้ค้นหาอีกเยอะนะ เตรียมตัวผจญภัยพบกันต่อไปยาวๆได้เลยนะ กับคนคนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่รักจะบอกว่าอย่างไรบ้างคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ว้าว มีข่าวดีค่ะ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานนะ เขาอยากจะเก็บเงินสร้างครอบครัว แล้วมาขอคุณแต่งงานนั่นเองนะคะ ดูสิ ส่วนใครที่แต่งงานแล้วนะ มีเกณฑ์มีข่าวเดียวเรื่องบุตรนะคะ ต่อไปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คือคนที่คบและคุยกันยังไม่ถึง6เดือนนะคะ ให้มาดูในสถานะนี้เนาะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ จริงๆชีวิตคู่ของการคุยกันของคุณเนี่ยอยู่บนพื้นฐานความเรียบง่าย มีความสุข พึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ถามว่ามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไหม มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ ขยับขยายกลายเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยทำอะไรต้องคิดให้ดีๆนะ อะไรที่ทำให้มีปัญหารอยร้าวเนี่ยในความสัมพันธ์นะคะ คุณต้องไม่ทำนะคะ เพราะว่าทุกอย่างกำลังจะดีแล้วนะ มาดูซิไพ่รักมีอะไรจะบอกคะ ให้อภัยกันก็ให้อภัยค่ะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไปนะคะ เขาเป็นห่วงเป็นใย support คุณดีค่ะ แต่อย่าให้เรื่องราวต่างๆจุกๆจิกๆนะคะ มาทำร้ายความสัมพันธ์ของคุณและเขา ทำให้เขาต้องเดินจากคุณไป เพราะคิดว่าเป้าหมายของคุณและเขาไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ โชคลาภนะคะ ใจเย็นๆนะ ในเดือนครึ่งเดือนหลังเนี้ยคุณยังไม่ได้มีโชคมีลาภอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอยากซื้อจริงๆเนี่ย คนรู้จักนะคะจะนำงานหรือว่านำโชคมาให้เนาะ รวมทั้งโบนัสพิเศษ หรือว่าอะไรจากการทำงานมากกว่าการเสี่ยงโชคนะจ๊ะ เรามาดูกันว่าไพ่ยานโรคมีอะไรอยากบอกอยากเตือนคุณในครึ่งเดือนหลังนี้คะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยนะ ห้ามเข้าใกล้สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ผิดศีลนะคะ นี่ในช่วงนี้นะ เดินทางปลอดภัย ใครนะคะ มีเกณฑ์เดินทางในช่วงนี้นะคะ ขับรถขับราก็ไหว้แม่ย่านางนิดนึงนะ นาทีทองนะคะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไร ทุกๆอย่างในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดนะคะ แต่ห้ามทำอะไรที่ผิดศีลเด็ดขาดนะคะ ทุกๆอย่างจะกลับกลายจากหน้ามือเป็นหลังมือทันทีนะคะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีอะไรอยากฝากบอกคุณในครึ่งเดือนหลังนี้คะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ได้ไพ่การีหมายเลขที่ 42 นะคะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะ ไพ่ใบนี้ต้องการให้เราพิจารณาการกระทำของเรา ในบางครั้งความกลัวก็ทำให้เราแสดงออกอย่างก้าวร้าวโดยไม่จำเป็น ไพ่แนะนำให้คุณใช้ความเมตตาอ่อนโยนในการแก้ปัญหามากกว่าที่จะใช้ความรุนแรง ถึงแม้ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรง แต่เราก็สามารถที่จะเลือกทำแต่สิ่งที่จำเป็น โดยไม่ทำสิ่งที่เกินกว่าเหตุ หรือตัดสินใจเอาเองว่าควรจะทำเช่นนั้นเช่นนี้ ญาณหยั่งรู้ภายในตัวคุณจะบอกว่าควรทำอย่างไร จงปล่อยวางความกังวลให้กับพระแม่ คุณไม่จำเป็นต้องกลัว เพราะท่านกำลังนำทางคุณ พระแม่การีปางนี้คือผู้กลืนกินบาปหรือความผิดพลาดในอดีต ซึ่งไม่ได้หมายถึงการไถ่บาปเท่านั้น แต่ยังปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระและเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏ ขอให้คุณปล่อยวางเรื่องราวในอดีตที่ฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า ปลดพันธนาการในตัวเองให้เป็นอิสระ จงเชื่อว่าถ้าคุณเกิดความพ่ายแพ้ คุณจะสามารถลุกขึ้นได้อีกครั้งอย่างสง่างาม จงเชื่อมั่นในตัวเองและเส้นทางที่คุณปรารถนา ขอให้คุณรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่คุณทำไม่ได้นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ